Rainy season ฤดูฝน สวัสดีค่ะทุกท่าน นี่คือเหตุการณ์ของเมื่อวานค่ะ วันศุกร์ตอนบ่าย เมื่อวันที่ 17 พฤษภาค่ะ ลุงจรเอารถตัดหญ้าไปตัด ตอนนั้นอากาศกำลังครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ก็ดีค่ะที่แดดไม่จัดและก็ไม่ร้อนค่ะ Good day everybody. Have a wonderful day. นั่นค่ะ แกก็คงใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็เพลินๆค่ะ หญ้าก็ยังไม่ยาวเต็มที่ค่ะ ว้าว โชคดีจังเลยลุงจร หลังจากที่ลุงจรตัดหญ้าเสร็จแค่ 10 นาทีค่ะ ลมฟ้าลมฝนก็มาพอดีเลยค่ะ นะคะ มีลมพัดกระโชกนิดหน่อยค่ะ นี่คือเหตุการณ์เช้าวันนี้ค่ะ วันเสาร์ที่ 17 พฤษภานี่ค่ะ ศรีวันเขาก็มาทำงานเป็นวันแรก มาช่วยตัดหญ้าให้ที่ตรงที่เล้าไก่นะคะ ก็ดีใจค่ะที่ศรีวันมาช่วยค่ะ ศรีวันจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีมากค่ะ แกทำงานเป็นภารโรงอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลที่ตำบลออนใต้นี่ค่ะ จะได้รับความไว้วางใจมากค่ะ เพราะว่าแกเป็นคนที่ตรงต่อเวลารับผิดชอบต่อหน้าที่ได้ดีเยี่ยมค่ะ สุภลักษณ์ขอชื่นชมและขอเป็นกำลังใจให้กับศรีวันค่ะ นี่คือของลุงจรเมื่อเช้านี้ค่ะ แล้วก็ในเวลาเดียวกันค่ะ At the same time an electrician came to install the new tube
เออใช่ เจ้า
ก็มาติดตั้งหลอดไฟที่โกดังให้ค่ะ
เจ้า เออเนาะ
เพราะว่าเมื่อวัน
เปิ้นประหยัด
2 สัปดาห์ก่อนค่ะ ลมพัดแรงก็ทำให้หลอดไฟนั้นหล่นลงมาแตกกระจายเลยค่ะ ก็เลยได้ช่างไฟฟ้าค่ะ คือติดต่อช่างตั้มค่ะ ซึ่งเขาทำงานด้วยกันกับช่างตั้มค่ะ อันคนนี้คือช่างแดงค่ะ แล้วก็ลุงจรก็ช่วยศรีวัน ติดตั้ง ไอตัวที่ตัดหญ้านั่นค่ะ ศรีวันก็ทำค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะศรีวัน นี่ค่ะคือเหตุการณ์ของเมื่อบ่ายวานกับวันนี้นะคะ ถ้าท่านสนใจและเพลิดเพลินก็ช่วยกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้สุภาลักษณ์ด้วยค่ะ นี่ก็คือไทยออมเล็ตค่ะ ไข่เจียวค่ะ มื้อกลางวันนี้เองค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe to the channel. Hopefully, this video make you enjoy. Have a wonderful day. Bye bye.